สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผมแชมป์นะครับจากทีมงานนิสสันแชมเปี้ยนนะครับผมวันนี้เราอยู่กันที่โชว์รูมบิส PK สาขาปิ่นเกล้านะครับก็มีอยู่ 2 ที่เหมือนเดิมของเรามีบิส PK สาขาปิ่นเกล้าอีกที่หนึ่งก็บิส PK สาขาสิรินธรตรงข้ามตั้งฮุเสงนะครับ เมื่อคืนหลายคนน่าจะได้ดูไปแล้วนะครับนิสสันเรามีเปิดตัวน้องใหม่ออกมาอีก 1 รุ่น นะครับคือ Nissan Kicks e-Power วันนี้นะครับรถยังไม่ลงมาแต่เราเปิดตัวเรียบร้อยเดี๋ยววันนี้มาพา วันนี้เราจะมารีวิวกันดีกว่าว่า Kicks มันคืออะไร e-Power มันคืออะไรเมื่อคืนนี้มีกระแสมากมายค่อนข้างรุนแรงเรียกว่าแชทแตกเลยแชทแตกเลยกับทีมงานตอบคำถามกันแทบไม่ทันเลยนะครับกับ Nissan Kicks e-Power ของเรานะครับเปิดตัวกันมาราคาแบบเร้าใจสุดๆเรียกว่าเซอร์ไพรส์หลายคนเลยทีเดียวนะครับราคาเริ่มต้นของเราตอนนี้อยู่ที่ 889,000 เท่านั้นสำหรับรุ่น S นะครับเปิดตัวมาทั้งหมด 4 รุ่นนะครับรุ่นรองขึ้นมาอีกรุ่นหนึ่งก็คือตัว E ราคา 949,000 บาทนะครับ ตัวรองท็อปของเราจะอยู่ที่ตัว V ราคา 999,000 บาทนะครับท็อปสุดเลยกับสเปครถไฟฟ้าแบบนี้ตัว VL ราคาอยู่ที่ 1,049,000 บาทเท่านั้นมี 4 รุ่นนะครับมี 4 รุ่นและ 4 รุ่น 4 ราคานี้เป็นราคาพิเศษช่วงเปิดตัวเท่านั้นนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจ จะเข้ามาจองรถหรือจับจองรถเพื่อล็อกสิทธิ์อยากจะได้รถก่อนใครออกไปทดลองขับก่อนใครสนใจทักทีมงานเราเข้ามาได้นะครับกับทีมงานนิสสันแชมเปี้ยนนะครับเดี๋ยวจะมาพูดให้ฟังกับเรื่องเครื่องยนต์ e-power ว่ามันคืออะไรนะครับเถียงกันไปเถียงกันมาเมื่อคืนเยอะมากนะครับ อธิบายกันง่ายๆก่อน e-power นิสสันพูดกันตามภาพแบบภาษาชาวบ้านเลยนะครับมันคือรถไฟฟ้าแท้ๆครับ 100% เลยนะครับถ้าพูดศัพท์ชาวบ้านก็คือผมมีเครื่องปั่นไฟไว้ให้ในรถอะครับลูกค้าไม่ต้องไปนั่งเสียบไม่ต้องชาร์จมันคือการทำงานด้วยระบบไฟฟ้าและมีมอเตอร์ขับเคลื่อนเรื่องอัตราเร่งไม่ต้องรอรอบเหยียบปุ๊บมาปั๊บเหยียบปุ๊บมาปั๊บนะครับตัวนี้และที่จะเดินทางลูกค้าทุกคนจะเดินทางไปที่ไหนก็ได้นะครับทั่วประเทศไม่ต้องกังวลเรื่องต้องชาร์จไฟตรงไหนต้องไปหาที่เสียบตรงไหนต้องวางแผนการเดินทางไหม ไม่จำเป็นเพราะเรามีเครื่องปั่นไฟให้ เครื่องปั่นไฟเราคือเครื่องยนต์เนี่ยแหละครับ เครื่องยนต์ตัวหนึ่งทำงานในรอบต่ำเท่านั้นเป็นเครื่อง 1,200 ซีซี เพราะนั้นไม่ต้องห่วงเรื่องอัตราการกินน้ำมัน เครื่องยนต์ที่ใช้เอาไปปั่นไฟเป็นเครื่อง 1,200 นะครับ ตัวนี้เรื่องการใช้งานสบายอยู่แล้วนะครับ ค่าบำรุงรักษาค่อนข้างถูกอยู่แล้วสำหรับเครื่อง 1,200 แทบไม่มีอะไรเลย การทำงานของเครื่องแทบจะปลดโหลดต่างๆออกให้หมด นะครับ มีหน้าที่อย่างเดียวแค่ปั่นไฟและในรอบต่ำเท่านั้น ไม่ต้องทำงานในรอบสูงนะฮะอัตราเร่งตัวรถเกิดจากมอเตอร์ล้วนๆ 100% นะครับ หลายคนเถียงกันบอกว่าเฮ้ยมันคือระบบไฟฟ้าจริงเหรอ หรือมันคือแค่ไฮบริดหรือเปล่า ไม่ใช่ไฮบริดนะครับ ตัวนี้เรียกว่าไฟฟ้า 100% เลยนะครับ ใช้งานได้ปกติทุกอย่าง ระบบไฟฟ้าอย่างที่เรารู้อยู่ว่ามันไม่มีความจุกจิกอยู่แล้ว ผมพูดให้เห็นภาพง่ายๆนะครับ เหมือนคุณซื้อพัดลมขึ้นมา1ตัว มีมอเตอร์ วิธีการใช้งานแค่เสียบปลั๊กแล้วก็เสียบแล้วก็เปิดมันแค่นั้น มันก็หมุนหมุนไปเรื่อยๆ 10 ปีก็ไม่พังพัดลมเปิดทั้งวันทั้งคืนก็ไม่พัง มอเตอร์ก็เหมือนกัน ไม่มีอะไร ทำงานไฟเข้ามันก็หมุน คุณเหยียบมันก็หมุน มีแค่นั้น ค่าบำรุงรักษาแทบจะไม่มีน้อยมาก แบตเตอรี่ที่ให้มาไม่ได้ให้ลูกใหญ่โตอะไร ไม่ได้แบกภาระน้ำหนักของตัวรถนะครับ มีหน้าที่แค่เก็บไฟเพื่อให้มันพอต่อการปั่นเท่านั้น อีกอย่างมันไม่จำเป็นต้องใช้แบตใหญ่ด้วยซ้ำเพราะเรามีเครื่องปั่นไฟติดกับรถเราตลอดเวลานะครับ นี่คือที่มาของ e-power จากการพัฒนาขึ้นมาจากเครื่องยนต์ไฮบริดนะครับ จากการพัฒนาจากรถไฟฟ้า เรียกว่าน้องใหม่ที่ต่อมาจาก Leaf นะครับ ถ้าใครติดตามนิสสันอยู่จะรู้ว่านิสสันทำรถไฟฟ้ามาคือ Leaf คันแรกนะครับ ขายดีที่สุดในโลกและรุ่นนี้ ตัวนี้ถูกพัฒนาขึ้นมาต่อเนื่อง ปัญหาของเครื่องยนต์ไฟฟ้าจริงๆที่เราใช้กัน มันคือเรื่องการชาร์จไฟ นะครับ ถ้าคุณจะเดินทางคุณต้องหาที่ชาร์จ หาที่เสียบ ต้องวางแผนการเดินทาง ไฟหมดกลางทางเดือดร้อนแล้ว ไม่มีที่ชาร์จแล้ว ตัวนี้ไม่ต้องนิสสันแก้จุดนี้ขึ้นมา พัฒนาขึ้นมา ออกมาเป็นน้องใหม่ของเราก็คือ Nissan Kicks ด้วยรูปทรงสไตล์แบบ SUV นะครับ รถมีความสูงเหมาะกับสภาพการใช้งานในกรุงเทพ และด้วยราคาเปิดตัวที่เบาๆ ทุกคนจับต้องได้กับรถไฟฟ้านะครับ ภายในค่อนข้างจะหรูหราเลยทีเดียวนะครับ มีสี two-tone ให้เลือก ภายนอกก็มีสี two-tone ให้เลือกด้วยเหมือนกันนะครับ ลูกค้าท่านใดที่สนใจอยากจะทดลองขับ บอกก่อนว่าอยากจะทดลองขับ ใจเย็นๆครับ ใจเย็นๆก่อน เดี๋ยวมาให้ลองขับกันแน่นอน รับรองว่าติดใจ แต่ของเรารถจะเริ่มให้ลูกค้าเข้ามาดูตัวจริงได้ ในวันที่ประมาณนะครับ 19-20 นี้ ลูกค้าท่านใดสนใจเข้ามาชมรถตัวจริงได้ ถูกใจจองไว้ก่อน ไม่ถูกใจค่อยมาคุยกันอีกทีหนึ่ง นะครับราคานี้สบายๆกระเป๋าทุกคนอยู่แล้วนะครับรถของเราพร้อมส่งมอบได้ก็คือเดือนกรกฎานี้ลูกค้าจะได้รับรถแล้วนะครับสำหรับใครที่อยากจะขับออกไปหล่อๆคันแรกเลยคันแรกนะครับรีบจองกันเข้ามาก่อนจะหมดนะครับช้าหมดอดนะครับ ก่อนหน้าลูกค้าเห็นไปแล้ว X-Trail Terra Teana เรา3รุ่นเรียกว่าขายกันแบบเกลี้ยงสต็อกเลยทีเดียวนะครับลูกค้าที่ยังตัดสินใจไม่ได้ยังลังเลอยู่พลาดโอกาสจาก X-Trail พลาดโอกาสจาก Terra ไป ตอนนี้มี Kicks มาให้ลองใหม่แล้วนะครับราคาใกล้เคียงกันเลยนะฮะแคมเปญพิเศษของเราวันนี้สำหรับลูกค้าที่สนใจนะครับเข้ามาคุยกับทีมงานเราเรามีดอกเบี้ยพิเศษให้อยู่ที่ 1.69% ดอกเบี้ยเริ่มต้นนะครับ 1.69% เท่านั้นอยากรู้ว่าอยากจะได้เงื่อนไขนี้ต้องทำยังไงบ้างเข้ามาพูดคุยกับทีมงานเราได้นะครับสำหรับลูกค้ากลุ่มแรกที่จอง มีฟรีประกันชั้นหนึ่งให้อีก นะครับ คุ้มสุดๆกับรถใหม่เปิดตัวนี้นะครับสนใจทักหาทีมงานเราเข้ามาได้เบอร์โทร add ไลน์ทีมงานเราพร้อมตอบหรือลูกค้าท่านใดอยากจะให้ติดต่อกลับแจ้งทิ้งเบอร์ไว้ได้นะครับเดี๋ยวทีมงานเราจัดให้ครับผมวันนี้ขอบคุณครับ
สามารถติดตามข่าวสารและโปรโมชั่นของเราได้ที่ www.nissaneasy.com หรือแอดไลน์มาหาเราได้ที่ @nissaneasy ฝากกดติดตาม กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ สั่นกระดิ่งเพื่อรับข่าวสารให้เราด้วยนะครับ